ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามนะครับบ้านพระครูตินะครับนี่ตอนนี้ผมก็ยังนั่งอยู่ที่นี่บ้านพระครูติใครที่ยังไม่ได้เข้ามานะครับมานะครับพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่วันนะครับสี่วันมาได้เลยนะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็มาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆได้แต่อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ นะครับ พบแน่ที่นี่บ้านพระครูติกับเขาคนนี้ครูติครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับคุณน้องครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ยังคงอยู่ที่ราชินีแห่งพระเครื่อง
ครับผม
นะครับยังไม่ไปถึงไหนนะครับเพราะว่า อี พี ที่ผ่านมาผมก็ต้องเล่าเรื่องราวของงานแม่พิมพ์
ครับผม
นะครับงานแม่พิมพ์ซึ่ง เมื่อท่านได้รับรู้เรื่องราวของงานแม่พิมพ์นะครับเช่นการสร้างแม่พิมพ์ของพระพิมพ์ต่างๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าหกหรือเจ็ดแม่พิมพ์ตามจำนวนพิมพ์
ครับ ครับ
หรือจะมากกว่านี้ก็ตามไม่ได้หมายความว่ามีเพียงแค่แม่พิมพ์แค่หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ
อ่าอาจจะมีเยอะกว่านั้น
ในหนึ่งเนี่ยจะต้องมีแม่พิมพ์หนึ่งพิมพ์เช่นพิมพ์เข่าโค้ง
อืม
นะครับเช่นพิมพ์เข่าโค้งเนี่ยก็ต้องมีถึงเป็นสิบ สิบแม่พิมพ์
อ๋อ
เพราะว่าเขาต้องกดถ่ายพิมพ์ตัวผู้
อ่าฮะ
สร้างแม่พิมพ์ตัวเมียให้ได้จำนวนมาก
ครับ
เพราะว่าจะสร้างพระทีเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน องค์
อืม
ถ้าสมมุติว่าท่านมีแม่พิมพ์อยู่เพียงแค่สักแปดพิมพ์เก้าพิมพ์ไม่รู้เมื่อไหร่จะจบ
อืมเมื่อไหร่จะเสร็จน่ะ
ถูกไหมครับ ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าสร้างพิมพ์พระเอาไว้สิบแม่พิมพ์
ครับ
ก็ควรจะต้องมีแม่พิมพ์ทั้งหมดไม่น้อยกว่าร้อยแม่พิมพ์
อืม
น่าจะต้องเกินจากร้อยแม่พิมพ์ขึ้นไป
ครับผม
นะครับทีนี้ถามว่าแม่พิมพ์หนึ่งหนึ่งนั้นย่อมมีนะครับฟอร์มต้นแบบจากองค์แม่พิมพ์ตัวผู้
อืม
ที่แกะนูนออกมา
อ่า
แล้วมากดลงคว่ำลงไปในดินแม่พิมพ์
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อกดเนี่ยเขาไม่ได้กดแค่แม่พิมพ์เดียวไง
อ่าฮะ
จะต้องถ่ายถอดออกมากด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 
ไล่ไปเรื่อย
ไล่ไปเรื่อยเพราะฉะนั้นในช่วงของการถ่ายถอดพิมพ์เนี่ยนะครับจะเกิดความผันแปรตั้งแต่ต้น
อืมเช่น
ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
เช่นผันแปรเกี่ยวกับเรื่อง
ลึกตื้นตะแคงซ้าย
อ่า อ่า
เอียงขวาเผยอหน้านะครับยกตัวอย่างและดินที่เขานวดมาทำแม่พิมพ์เนี่ย
อ่า <laughs> เออ เออ ครับ
เขาไม่สามารถนวดทีเดียวได้ร้อย ร้อยร้อยร้อยก้อน
ครับผม
เพราะว่ามันจะแห้งมันจะมาด นึกออกไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำออกมาเพียงแค่จำนวนหนึ่งอาจจะได้คราวละสิบแม่พิมพ์
เอาง่ายๆพูดง่ายก็คือทีละชุด
ถูกต้องชุดนี้อาจจะมีสิบแม่พิมพ์เพราะนั้นก็กดลงไปกดลงไปกดลงไปอย่าลืมว่าสิบแม่พิมพ์นี้ดินเนี่ยมีความหมาดหรือมีความละเอียดมีความแน่นหรือมีมวลอะไรต่างๆอยู่เฉพาะในสิบแม่พิมพ์
อืม อ่าปั๊บปั๊บปั๊บอ่าแยกแยกแยกกดอ่า อืม
เมื่อนำเข้าเตาเผาสิบแม่พิมพ์นี้ก็มีส่วนละไม้กันของความแกร่ง
ครับผม
นะครับแต่ถ้าอีกสิบแม่พิมพ์หลังล่ะ
อีกชุดหนึ่ง
ใช่ถ้าเขานวดพิมพ์ไม่ได้ที่นวดดินไม่ได้ที่
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็เอามาสร้างแม่พิมพ์แม่พิมพ์เองก็เริ่มผันแปรไม่เหมือนกันแม่พิมพ์ชุดแรกแล้ว
อ๋อใช่สมมติดินอ่าอาจจะแห้งเกินไปนิดนึงกดไปก็อาจจะความลึกอืม
ใช่ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราพึงต้องเข้าใจตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่รักนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านต้องเข้าใจก่อนว่านี่เพียงแค่ผมยกตัวอย่างแม่พิมพ์เดียวนะ
ครับ ครับผม
แล้วถ้าสิบแม่พิมพ์ล่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องไม่ได้ทำคนเดียวด้วยคุณอ้อม
ใช่
ช่างไม่ได้ทำคนเดียว
ครับผม
ช่างจะต้องมีช่างหนึ่งช่างสองช่างสามช่างสี่ช่างห้าช่างหกช่างเจ็ดช่างแปดถูกไหมครับ
อืม อืม มีช่างไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นช่างหลายช่าง
อืม
ชิ้นงานกับผลงานย่อมต่างกันออกไป
ครับผม
ผู้ศึกษาพึงต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจ
อืม
ในเรื่องของศิลปะสกุลช่างที่เหมือนและต่างกัน
ครับอืม
นะครับเอาแหละนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
อืม
ผมก็จะลุกขึ้นไปชี้นะครับนะโอเคนะครับนะ
เอาละเออ
ไปชี้
ใช่
อี พี นี้นะครับผมจะเริ่มพูดถึงเข่าตรง
อืมฮึ
คุณอ้อมครับอันนี้เข่าตรงใช่ไหม
ครับผม ใช่ฮะเข่าตรง
เขาเขียนว่าไงลองดูสิ
พระนางพญาพิมพ์เข่าตรง กรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนี่
อ่ะทีนี้มาดูอันนี้แหละครับ
อืมนี่ก็พระนางพญาพิมพ์เข่าตรง มือตกเข่า
ต่างแล้วเห็นไหมครับ
เอาแล้ว
เรียกต่างกันแล้ว
อ่าอ่าเพิ่มเพิ่มมาเพิ่มมือตกเข่ามา
เพิ่มมา ถูกต้องอันนี้คือพิมพ์ที่สอง
ครับผม
หมายถึงความนิยม
อ่าอ่า
พิมพ์แรกคือเข่าโค้ง
ครับผม
ซึ่งมีหลายแม่พิมพ์เหมือนกัน
ครับ
นะครับทีนี้นี่แต่เข่าตรงเนี่ย
อืม
ตอนนี้แยกออกเป็นสองฟอร์ม
สองแล้ว
อันนี้มือตกเข่า
มือตกเข่า
อันนี้แสดงว่ามือไม่ตกเข่าเหรออ่า
อ่านั่นไง
ยกตัวอย่างแสดงว่ามันมีความต่างกันจึงเป็นเหตุของชื่อแม่พิมพ์
อืม
ถูกไหมครับ
ครับผม
อ่ะอย่างนี้ก่อนผมขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ เริ่มที่มือตกเข่า
ครับผม
นี่คือหัวเข่าใช่ไหมครับถูกไหม
ใช่เนี่ยเข่าเข่าตรง
นี่ท่อนแขนนี่
อืมทอด
กลมกลึง เรียวรีพาดลงมา
ครับผม
นะครับพาดทาบทับหัวเข่าแล้วมือเนี่ยนะครับช้อนไปที่ใต้เข่าเนี่ยมือจะโผล่ไปอยู่ใต้เข่าคือไม่พอดีกับเข่า
อ่า
จึงเป็นที่มาของ
มือตกเข่า
มือตกเข่า นะครับถ้าองค์ที่เห็นชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมที่รักมือตรงนี้จะนูนแล้วทาบทับลงไปบนเข่าอย่างนี้เลยผมยกตัวอย่างนะอันนี้สมมุติหน้าแข้งนะครับถ้ามือไม่ตกเข่าเนี่ยพอดีตรงนี้
ครับผม
ท่านผู้ชมครับเนี่ยพอดีตรงนี้นะแต่ถ้ามือตกเข่าเลื่อนลงไป นี่เลยนะครับแล้วก็จะเห็นมือเนี่ยอยู่ใต้
อืม
เข่าหรือใต้หน้าแข้งนี่แหละนะครับนะ
อ่าคือคือหุ้มหุ้มหน้าแข้งไว้เลย
ใช่ เพราะฉะนั้นนะครับทีนี้มันต้องมีวิธีสังเกตนะครับท่านผู้ชมที่รักนะครับจุด
อืม
ควรสังเกตของแม่พิมพ์นี้นะ
อืมฮึ
ผมจะเอาแค่เรื่องแยกออกก่อนระหว่างมือตกเข่ากับมือไม่ตกเข่า
ครับผม
นะ มือตกเข่าเนี่ยดูที่เดียวพอเลยไม่ต้องดูที่มือไม่ต้องดูที่เข่า
ดูที่ตรงไหนครับ
เออคุณอ้อมลองเดาสิ
เอาแล้วไง
เดาสิ
อื
เออลองดูสิครับลองดูสิดูที่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับดูที่ตรงนี้นะครับคุณอ้อมดูนะครับ
ม อืม
ชายผ้าจีวรใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกชายผ้าจีวร
ชายจีวร
อันนี้คือสังฆาติเห็นไหมครับนะให้ดูที่ชายผ้าจีวรเนี่ยครับถ้าชายผ้าจีวรทิ้งทอดตรงลงมานะครับอันนี้ทิ้งทอดตรงนะไม่ถึงกับตรงแต่มันก็โค้งน้อยมาก
สังคติสังคติ อืม
นะครับนี่ทิ้งทอดตรงลงมาสู่ซอกรักแร้ นะ ส่วนอันนี้คุณลองมาดูสิ
อ๋อต่างกันเลย
อันนี้ต่างกันตรงไหนล่ะ ครับ
นี่ชายจีวรนี่ ทิ้งโค้งเว้าเข้าเข้าเลยเข้าเข้าเลย
อ่าถูกต้อง วาดโค้งเข้ามาสู่ซอกรักแร้นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมที่รักนะ
อ๋อ
วาดโค้งเข้ามาสู่ซอกรักแร้ นี่คือมือไม่ตกเข่า เอาทีนี้มาดูที่มือ
อืม
นะครับเห็นไหมมือเนี่ยพอดีเข่า
อืม
ปลายมืออยู่ที่เข่า
ครับผม
แต่ถ้าเป็นพิมพ์นู้นปลายมืออยู่ใต้เข่า
จะช้อนลงไปข้างล่าง
ใช่แต่ไม่ต้องไปดูตรงนั้นนะครับไม่ต้องไปดูตรงนั้นเลยดูแค่ตรงนี้ครับดูแค่ชายจีวรเห็นไหม
ครับ อืม ชายจีวร
อ่าทีนี้ และเป็นอย่างนี้ทุกองค์ใช่ไหมถ้ามือตกเข่าถูกต้อง
อืม
ถ้ามือตกเข่านี่ชายจีวรอย่างนี้เลย
จะต้องจะต้องเลย
ใช่อ่าทีนี้ทีนี้เราจะมาดูผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ
ครับผม
ลักษณะของพิมพ์เข่าตรงนะครับสมมุติเราดูนี่ชายจีวรใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้สังฆาติใช่ไหม
ครับผม
บริเวณช่องระหว่างสังฆาติเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมลึกเห็นไหมคุณอ้อมเห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมบริเวณเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ย เป็นร่องลึกลงไป
อืม
เห็นไหมเนี่ย
เห็นครับเห็น
อ่าเห็นนะเห็นก็บอกว่าเห็นสิ
ครับครับ
เห็นใช่ไหมครับนะ
<laughs> เห็นครับ
นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
เห็น
นะตรงเนี้ยนะครับจะเป็นร่องลึกลงไปเป็นรูปสามเหลี่ยมนะแนวฐานยาวตรงนี้ฐานนะครับด้านนี้สามเหลี่ยมด้านเท่าเห็นไหมครับนะบุ๋มลงไปทีนี้เรามาดูฝั่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
เรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เอกลักษณ์เนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณอ้อมท่านผู้ชมเราจะไม่เห็นลึกเช่น
ครับ โอ้ใช่ใช่
เด่นชัดเช่นนั้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะลอนท้องเนี่ยนะครับดูนะลอนท้องของนางพญาเข่าตรงเนี่ยลอนท้องเนี่ยจะนูน
อืม
เห็นไหมแต่ถ้าเป็นเข่าโค้งลอนท้องจะแฟบก่อนนะดูลอนท้องกันนะ
นี่เข่าโค้งอ่าแฟบ
อ่ะลอนท้องจะแฟบนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับลอนท้องจะแฟบแต่พอมาเข่าตรงลอนท้องเนี่ยนูน
อืม
นะครับแล้วนูนแล้วถ้าเรามองคว่ำลงนะครับหมายมองจากเกศท่านลงไปหาฐานล่างเนี่ย นะเรากลับแทนที่ปกติเราจะส่องพระอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่เรากลับหัวส่อง
อืม
เราจะเห็นเลยว่าลอนท้องเนี่ยไม่สมดุลเลย ดูเหมือนกับพุงป่องสองสองพุงสองด้าน นะครับตรงเนี้ยนะครับดูแล้วไม่ค่อยจะสมดุลและอย่าลืมนะครับว่า
อืม
สำหรับ สังคตินะครับเราจะเห็นว่าช่วงบนแคบบานปลาย เห็นไหมบานไหม
อืมครับครับครับใช่
นะ นะบานปลายหน่อยเห็นไหม
อ่าปลายจะบานออกมา
นะครับปลายจะบานและเส้นนี้ก็มีเห็นไหม เห็นไหมครับนะนะครับเส้นนี้ก็มีส่วนเท้า
อืม
ทาบทับสมาธิราบเข่าเป็นแท่ง
อืม
นะครับตรงอันนี้เข่าโค้งเห็นไหมครับ
ตรง อ่า
เข่าวาดโค้ง จึงเป็นที่มาของเข่าโค้งอันนี้ก็เป็นแท่งแล้วก็ ตรงเห็นไหมครับนะ
ครับ
ตรงลำแขนเนี่ยด้านในเนี่ยไม่เป็นรอยตัด ด้านในลำแขนนะครับถ้าเป็นเข่าตรงนะครับไม่เป็นนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับด้านในจะกลมกลม
อืม
นะครับแขนเนี่ยจะเป็นแท่งกลม
ครับ
นะครับถ้าเข่าโค้งอันนี้จะรอยปาดตัด
อืม
แบนขอบในเนี่ยจะแบน
ใช่
นะครับแล้วอันนี้ก็เป็นเข่าตรงนะครับที่ถ้าเรามาดูตรงนี้เห็นไหมครับรอยร่อง คล้ายๆกับว่าเหมือนกับองค์เนี้ย
อ่า
นะครับที่ผมบอกว่าเวลาเขาถอดพิมพ์เนี่ยส่วนนี้มันลึก
รอยปลิ
หน้าอกลึกพอดึงออกปั๊บเนี่ยนะครับพอดึงออกเนี่ยมันก็จะเผยอให้พื้นที่ตรงนี้ยืดออก
ขยับได้อืม
ใช่มันยืดออกก็เลยเกิดเป็นรอยปริทีนี้เข่าตรงนิยมเนี่ยบริเวณเนี่ยนะครับตรง มุมสามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นส่วนนูนเห็นชัด
ครับ
บริเวณเนี่ยท่านผู้ชมนะครับดูนะครับตรงเนี้ยจะนูนกว่าและเป็นแอ่งลาดลงไป นะครับเป็นแอ่งนะครับลาดลงไปนะครับนะ ทีนี้ถามว่าการทิ้งแขนการวาดแขนมีหลายฟอร์มนะครับมีหลายฟอร์มนะครับนะเราจะต้องมาค่อยๆดูกันทีละเรื่องทีนี้ดิน มาดูดินก่อนนะครับมาดูดินก่อนนะครับมาดูดินก่อนนะครับมาดูดินนะครับดินเนี่ยเราเรียกว่า แร่ลอย นางพญาส่วนใหญ่เขาชอบพระที่มีแร่แร่ลอยแร่คืออะไรจริงๆก็คือทราย
อ่าฮะ อ๋อ
ทีนี้ทรายนะครับ
อือฮะ
ถ้าสมมุติผิวบางปรากฏทรายให้เห็นบ้างปรากฏทรายให้เห็นนะครับ
ครับผม อ่าฮะ
ก็จะเหมือนกับความชินตาของท่านที่ชอบพระนางพญา
อื
ถ้าไม่นั้นมันจะรู้สึกว่าถ้าเนื้อละเอียดมากเนี่ยมันควรกระเดียดไปทางกำแพงเพชร
ม อ่ะ
แน่แต่จริงๆศิลปะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพระนางพญาเนี่ยแล้วรู้ไหมว่าทำไมถึงมีทรายดินแต่ละบ้านแต่ละบ่อแต่ละเมืองในการเอามาทำพระพิมพ์เนี่ย
อืม ครับ
ดินจะไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับเรื่องแรกคือดินจะต่างกันเรื่องที่สองอยู่ที่ช่างด้วย
เอาละฮะ
การที่ช่างเขาอาจจะ
อือฮึ
กรองทรายแล้วผสมดิน
อือฮึ
นึกถึงการเทปูนไหม มันต้องมีอะไรเขาเรียกอะไรมีกรวดหรือมีอะไรที่เขาใส่เขาเรียกอะไรนะฮะใช่ไหมฮะ
เทปูน ใช่ผสมอ่า หินใส่หินใส่กรวดผสม
หินอะไรเนี่ยนะเขาใส่เพื่อที่จะให้มีการโยงยึด
อืม
เกาะตัว
อ่า
นี่ก็เหมือนกัน
อืมฮึ
นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับในลักษณะของงานช่างที่เขามีศิลปะมี วิชาของเขา
ครับผม
แล้วแน่นอนว่าด้วยเหตุว่าดินของเมืองพิโลกเนี่ย
ครับ
มันต่างกับเมืองกำแพงนะครับเพราะฉะนั้นกำแพงดินจะมวลดินเหนียวละเอียด
อืม อือฮึ
แล้วช่างเขานวดจนละเอียดมากเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นดิน ทุ่งเศรษฐีเนี่ยนะครับจะปรากฏแร่หรือว่านดอกมะขามลอยบนพื้นผิว
เอาล่ะ
แต่ในนางพญาเนี่ยจะกดแร่กรวดทรายลอยนะครับ
อืมเอา
นะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมต่างกันครับ
โอ้โห
ต่างกันคุณจะต้องทำความเข้าใจนะครับคุณ
อ่า รายละเอียดเยอะนะท่านผู้ชมผมบอกแล้วนะครับรายละเอียดเยอะนะครับมาศึกษากันได้นะมาเรียนรู้กันได้ที่บ้านพระครูตินะครับมาที่แม่กลองนี่อำเภอเมืองเลยมาเลยครับรับรองไม่หลงนะครับแต่ท่านที่ชมอยู่อย่าลืมนะครับอย่าพลาดสิ่งดีๆให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับรู้เรื่องราวต่างๆนะครับแล้ววันนี้แค่สองพิมพ์นะพูดกันแค่สองพิมพ์นะเข่าโค้งเข่าตรงเข่าโค้งเข่าตรงนะท่องไว้เลยเข่าโค้งเข่าตรงยังมีอีกครับมีอีกเยอะเราไปกันก่อนนะครับครูติวันนี้นะครับสวัสดีคร
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับผัม
บ